สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ชวนชมน้องของขวัญนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีไม้แบ่งแต่ว่า พามาชมไม้ดอกสวยๆครับ คือ ต้นนี้ก็คือกุลวดีครับ คือเป็นไม้ดอกซ้อนที่ คือเป็นความชอบส่วนตัวของผมอะครับ คือเป็นไม้ที่ชอบมาก ก็เลยมา เอามาโชว์ซะหน่อย คือ คือเฉดสีเขาเนี่ยเขา balance มากครับ ออกใหม่ๆก็จะเป็นสีเหลืองเข้มๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีไป คือ เป็นไม้ที่ รู้สึก ดูแล้วสบายตาครับ ไม้แบบนี้ ไม้ที่ดูแล้วรู้สึกสบายตามาก โขดใหญ่ๆนะครับ คือต้นนี้ ตั้งใจทำไว้ดูเลยครับ แล้วก็จะพามาดูไม้สวยๆ ที่ไม้เก็บ ไม้เก็บก็คือรอขยายครับ จะพามาดู ตัวนี้ก็สวยนะครับ ตัวนี้คือเอกมงคลเป็นไม้ที่ดกมาก แล้วตรงกลางเนี่ย ตรงกลางผมจะทำโพไซดอนไว้ คือหมดนี่ก็คือเอกมงคลหมดเลย คือแฟนซีผมจะไม่ทำมั่วซั่วแล้วครับ คือผมจะทำให้ออกมาแล้วเนี่ย ดูสวยงามไม่ทำแบบ แฟนซีเป๊ะปะอะไรอย่างเงี้ยครับ บางสี บางตัวเนี่ยครับคำว่าแฟนซีเนี่ย เขาไปอยู่ในต้นเดียวกันแล้วอ่ะเขาจะทำให้ ให้ทุกอย่างมันหมองไปหมด คือดักดอกสวยก็ดูไม่สวย เพราะว่าบางสีบางดอกไม่ควรจะรวมกันอยู่ เนี่ยครับ อันนี้ผมจะทำเป็นเอกมงคลหมดเลย แล้วตรงกลางนี่จะเป็นโพไซดอน สวยครับ นี่ Silver Rose นี่ก็สวยนะครับ ตัวนี้ก็สวย Silver Rose แล้วก็ จะเป็นไม้ อันนี้ก็จะเป็น พลอยสาครนี่ครับ พลอยสาคร พลอยสาครก็จะมีตัวลูกออกมาคือทองเนื้อเก้า ทองเนื้อเก้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูทองเนื้อเก้า เอ่อ อัน ก็คือ ข้างในอ่ะพลอยสาครเขาจะสีขาวใช่ไหมครับขอบชมพูแต่ถ้าเป็นทองเนื้อเก้าเขาจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ครับ ไม้ตัวนี้คืออันนี้คือยัง ยังไม่นี่นะ ผมยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลยไม้ตัวนี้ คือ ตัวนี้คือชั้นเดียวคือดีโม่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะกัดสีสวยมาก เขาจะเปลี่ยนสีเป็นไม้เปลี่ยนสี เอ่อ จะมีส่วนคล้ายกับซันเซ็ตชั้นเดียวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือดีโม่ ตัวนี้ก็ลูกค้ารอ รอหน่อยครับ เป็นไม้เปลี่ยนสีที่สวยมากเดี๋ยวเขาจะ เปลี่ยนสีไปไกลกว่านี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างว่าอันนี้โดนฝนครับ สวยตัวนี้เป็นไม้รหัส ห้าห้าห้าหนึ่ง เป็นไม้เปลี่ยนสีเหมือนกันคล้ายๆกับกุลวดี เนี่ยครับ โดนฝน ตัวนี้ก็สวยอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นไม้เพาะเมล็ด ก็พามาชมคลิปสั้นๆครับ นี่ก็จะเป็น กุลวดี มายา ตัวนี้ก็จะแต่ตัวนี้จะเป็นไม้ไต้หวันนำเข้านะครับ คือใบอะไรเขาจะจะเหมือนกับเขาแกะ อืมตัวนี้สวยมาก ตัวนี้คือม่วงปีนังนะครับสวย ตัวนี้ดอกเขาโรยแล้วตัวนี้ครับ เหี่ยวหมดแล้วโดนฝนด้วย ตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่ ตัวนี้คือม่วงปีนัง แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ปล่อยออกไปเลย เพราะว่าเป็นไม้ที่ทำยากมากนี่คือแต้มแดงครับ เป็นไม้ที่ทำยากมาก ทำไมถึงทำยาก ไม้ทั่วไป เวลาทำ แล้ว สมมุติเราแท่นเนี่ยไม้เขาจะแตกสองแตกสามแต่ไม้ตัวนี้จะแตกแค่ตาเดียว ซึ่ง คนก็เลยไม่ค่อยทำกัน เขาก็เลยไม่ทำกัน เพราะมันเป็นไม้ที่ทำยาก แต่เป็นไม้ที่สวยมากครับ นะครับ เป็นไม้ที่สวยมาก ผมก็เลยเก็บ ไว้รอทำ แล้วก็ตัวนี้ บาย บายตัวนี้ก็เป็นไม้ที่สวยมากครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ผมก็เก็บไว้ เก็บรอทำ สวยครับ สองตัวนี้ครับ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นกุลวดีครับ นี่ก็โดนฝนแหลกลานหมดครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นส้มสมบูรณ์ครับ เขาจะออกส้มเหลืองแดงเป็นส้มสมบูรณ์ มาดูทองเนื้อเก้ากันครับ นี่ครับทองเนื้อเก้า สวยมากครับ ดอกกำลังมาเต็มเลย โอ้นี่ร่วงไปดอกละ สองดอกแล้ว ก็โดนฝนนะครับ ดอกกำลังมาเลย อันนี้เขา ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยจะชัดหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะออกเหลืองเลยนะครับ พื้นในเขาเนี่ยเหลืองขอบ ขอบจะเป็นขอบ เอ่อบานเย็นแดงออกแดง อันนี้คือบานเต็มที่ครับ เนี่ยครับ อันนี้คือทองเนื้อเก้า ตัวนี้คือมัดเบอร์รี่ อันนี้จะเป็นม่วงดำ คือถ้าถ้า ถ้าเลี้ยงแบบว่าแดดอ่อนๆในร่มเนี่ยเขาจะเป็นม่วงดำเข้มๆ แต่ถ้าโดนแดดจัดๆก็จะเป็น ออกม่วงม่วงแดงๆครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามาชมไม้ ดอกที่ว่ากำลังจะทำ ตัวนี้ก็สวย ดาวรุ่ง อ๋อ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ที่ผม ไม้เก็บ เป็นไม้ใหม่ที่ยังไม่ได้ทำเลย ปกติลูกค้าจะเจอแต่คาราเมลใช่ไหมครับ ตัวเนี้ย สีจะเข้มเข้มกว่าคาราเมลก็คือ double คาราเมล อ่าจะออกออกน้ำตาลทองครับ นะครับ ตัวนี้ double คาราเมลครับ สีเขาจะเป็นน้ำตาลทองเลย ไม้บางตัวขึ้นอยู่ว่าเราเลี้ยงเลยครับถ้าเราเลี้ยงอ่ะถ้าแดดจัดไม้มันก็จะ ดอกมันก็จะซีดไว แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบว่า แดด ไม่จัด สีเขาก็จะคงคงนานหน่อย คงที่นาน โอ้ย ล้มล้ม ตัวนี้สวยมากครับ double caramel คือไม้หลายๆตัวที่ผมยังไม่ได้ปล่อยออกไปครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่จะเป็นเขาแกะ ก็ วันนี้ก็พามาชมไม้ชมอะไร อ่า วันนี้น้องของขวัญก็ ขอกราบขอบพระคุณมากๆทุกการติดตามครับพอดีลูกค้ามาเยี่ยมเยี่ยมชม เอ่อ ขอกราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ